สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยก4นอย วันที่ 25 เดือน 7 2565 กับแอดจอยพารวยจ้า ผลสรุปของวันที่ 24จากกับฮานอยสูตรแยกนอย สำหรับสูตร3ตัวมือนี่รูดไปเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจนี่จอยให้อยู่เด่นรูดไปเนาะจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจเด่นรูดอยู่ที่3กับ2ผลจาก64086รูดไปเนาะจ้า น้อยพิเศษ09รูดผลจาก307 07จับขู่ถึง05เนาะจ้าเด่น0รูด0เข่าจ้า สายรูดสายวิ่งของเข่าตรงๆด้วยจ้า07จ้าน้อยพิเศษ2ตัวล่างนี่รุดไปเนาะจ้า2 3สำหรับน้อยปกติรุดไปเนาะจ้า10รูดผล8 5 7 8 6 VIP จ้า76รูดผลจ้า4 5 3รุดไปเนาะจ้า2ตัวล่างออก3 7 3 7 7 3รุดไปอีกเนาะจ้า มาถึง72เนาะจ้าเด่น7รูด7มาจ้า สายรูดสายวิ่งของเข่าเนาะจ้า VIP 3773จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ยินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเด้ง2น้อยเนาะจ้าน้อยพิเศษกับ VIP จ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดมองในแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆเนาะจ้า วันนี้นอยเฉพาะกิจเนาะจ้าเฉพาะกิจก็คือเด่นรูดคือเก่าเนาะจ้า วันนี้นอยเฉพาะกิจจะให้เด่นรูดอยู่ที่9แล้วก็8จ้าเฉพาะกิจ98รูด สำหรับนอยพิเศษวันนี้อยู่ที่เด่น4 3รูดจ้า4มี4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 3มี3 4 3 5 3 6 3 7 3 9 หน่วยปกติ98จ้ะ ปกติกับเฉพาะกิจนี่คือตัวเดียวกันเลยเนาะจ้า90 92 93 94 97 89 80 82 84 83 VIP 10 ลูด 12 13 14 16 19 02 03 04 08 09จ้า มีกันเบิ้ลจ้ากันเบิ้ลมีอยู่99เบิ้ล99ลองตีลังกามาเป็น66เด้อจ้า88 44 33 00 11ตัวเด่นตัวเน้นจ้าอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า45 47 48 49จ้า37 36 34 90 93 92 80มื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ้ลกะมาลองลุ้นกันเนาะจ้ารอลุ้นกันเนาะจ้าว่าเบิ้ลสิมาบ่เนาะจ้าเพราะว่ามื้อนี้ได้ติดเบิ้ลหลายจ้า12 14สายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นแนวทางได้ทุกหน่วยจ้า02 04 08สำหรับกันเบิ้ล99จ้า88 33มื้อนี้จอยมีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวมาฝาก PPFC เนาะจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่ก็อาจสิเน้นสายลูดสายวิ่งเนาะจ้าสำหรับเลขเด่นเลขลูดมื้อนี้จอยคิดว่าน่าสิมีเลขไหลอยู่1ตัวเนาะจ้าก็รอชมเนาะจ้าสำหรับสายลูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเท่านั้นจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า